เขาหึงคุณไหม เขาเป็นคนที่ มีฐานะดีนะ แล้วก็อยู่ในครอบครัวที่ดีด้วยนะคะ เนี่ย โชคชะตานำพาให้คนสองคนได้มาเจอกันนะ หึงไหม คุณน่ะเข้าไปอยู่ในหัวเขา คุณมีกับเขามีความแตกต่างกัน บางครั้งเขาอยากที่จะ control คุณ เพื่อว่า เขาไม่อยากให้คุณได้รับรู้ว่าคุณน่ะ มีความสำคัญเข้าไปวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คนนะ เวลานั้นชอบ นึกถึงคนอื่น การพูดจาอะไรเนี่ยดี สื่อสารดีนะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนากับคุณ เขาเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ ซึ่งบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เขาชอบคุณหรือเปล่า หรือว่ามีใจให้คุณไหม เพราะเขาไม่เคยพูดเลย เขาคิดที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจัง เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาแอบส่องคุณ เขาส่องคุณแล้วเขาก็มีความรู้สึกต่างๆนานา ไม่รู้ว่าคุณโพสอะไรนะ แต่เท่าที่ดูอ่ะ ส่องเยอะมากนะ ส่องแล้วก็พิจารณาวันหนึ่งก็ส่องหลายรอบด้วยนะ ไม่ใช่แค่รอบเดียว ส่องแล้วก็มองดูมีใครเกี่ยวข้องในนี้บ้าง รู้สึกยังไงกับคุณ อ่านคอมเมนต์ เขามองว่าคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก หรือตอนนี้เนี่ยผิวพรรณคุณแบบดูเปล่งปลั่ง น่ารักสดใส จิ้มลิ้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย จะเป็นจะตาย อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ติด กลัวไง กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาอ่ะ ไม่ทำอะไรซะเลยเนี่ย เขาจะอด ที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เขาจะต้องเสียใจหรือเปล่า แอบคิดไง แอบคิดแล้วก็กังวลใจ <laughs> มีการแอบกลัวนะ แอบแกล้งตายด้วยว่าถ้าเผื่ออกหักจากคุณนะมันก็คงจะเจ็บมากๆเนี่ย ก็นี่ไง รู้สึกกับคุณน่ะ แอบชอบอยู่นะ ไม่ได้บอกใคร ดูสถานการณ์นี้อยู่เหมือนกันนะ ดูสถานการณ์นี้อยู่ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดเราอ่ะ ไม่แสดงตัวตน หรือถ้าเราแสดงตัวตนไป ถ้าเกิด คุณน่ะมีใจให้กับเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกดีมากเลย เพราะว่า เขาต้องการคุณ รู้สึกสิ รู้สึกอยากหยุดกับคุณ ไม่อยากไปไหนแล้ว อยากหยุดอยู่ที่คุณ นั่นแสดงว่า นี่ไง ไพ่หึงหวง เขาหึงคุณมากๆ เขาไม่อยากให้ใครเข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับคุณ เพราะว่าเขาอยากให้คุณน่ะมีความชัดเจน แล้วก็ตัดไปเลยนะ คนไหนที่ไม่ใช่อ่ะ ให้เหลือแต่เขา